Hello what's up guys กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการต้าทีวีนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผม มีอะไรจะมาถามเพื่อนๆสักอย่างนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับไอตัว เอ่อ ในของใน YouTube เนี่ยครับ อ่า เนี่ย ไอตัวเนี้ย เนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อืม แป๊บนึงนะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง นี่มีกันละ โอเค อะไรเนี่ย ใครอัพคลิป อ๋อ พี่นี้อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอเค ช่างเขา อ่ะ นะครับ อืม ใครรู้ช่วยบอกผมด้วยเนี่ย เนี่ย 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 ไอ้เจ้าตัวเนี้ย นะครับ ว่ามันทำอะไรได้นะครับ หรือว่าใช้ยังไงนะครับ ช่วย เอ่อ บอกผมทีนะครับ ว่าวิธีใช้มันนะครับ ผมเห็นนะครับ เกมหลายๆคน อ่า มีไอ้ตรงนี้อยู่บน เนี่ย บาร์ไอ้ข้างบนตรงเนี้ย อ่า ผมก็อยากรู้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เออ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ แต่มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ